อ๋อพัฒนา พื้นที่ ไปริมเหมือง ได้ ถือว่า สวยงามดีแล้วครับ สวยงามดีแล้ว สวยงามสวยงาม ที่กำแพงบุญ ช่วย ให้ภูมิทัศน์ ข้างแนวกำแพง ได้ดูสวยงาม ไม่รกหูรกตา ปลูกพืชธัญญา ไว้ให้ได้กิน ดีกว่ารก หญ้ารกโพรง รก พืชผลไม้ไม่เป็นไร ปลูกไว้ให้ลูกหลาน ได้กินได้ทาน ลูกหลานได้อาศัย หิวมา เอาไปตำ ยังได้ประโยชน์ แถมพื้นที่ก็ดูดีสวยงาม ทัศนียภาพก็ดู สวยงามตาครับ ประโยชน์หลายอย่าง ประโยชน์หลายอย่าง รถไฟเปิดเปิดปูดปูดปูดเลย รถไฟบีบเสียงแตรปูดปูดปูด สุด แนวนี้นะครับ สวย ผักส้มเสี้ยน หญ้าให้เด็ดยอดไปแล้ว เรียบร้อย โอ้วัดสวยงาม เส้นทาง ทำนะครับ สวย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 แล้วครับ สวยในระดับ หนึ่ง ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยังรกรุงรังกว่านี้ วันนี้ดีกว่าเมื่อวานครับ สวยดีสวยดี ถ้า วันหลังค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งครับ นี่เป็นแค่ เบสิก ถ้าละเอียดต้องเนียดกว่านี้ นี่แค่เบสิกนะครับ นี่แค่เบสิก แค่เบสิกก็ดีละ แค่เบสิกก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ขนาดแค่เบสิกก็ยัง สวยได้ขนาดนี้ ถ้า เนียบจะขนาดไหน นี่แค่เบสิกนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน